สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง นี่พอกันใจครับ
แม่แม่ทั้งหลาย ใครจะถืออะไรเชิญ
แม่น้อยพ่อเอกก็นิมนต์พระมาจันเพลนะครับผม ทำบุญนะครับต้อง โม่แม่ครัว โม่แม่ครัว นี่ดีดีอยู่ข้างหลังครับ นอนเล่นอยู่ข้างหลังครับ กระดูกไม่มีนะครับเก็บหมดแล้วตะกี้ ลุงเดียเดินดูอยู่
พร้อมแล้วนะโมสามจบพร้อมการกล่าวคำถวายภัตตาหาร
โอ้ แรง แรง อยู่นี่ไปกลับไปก่อนไปด้วยไปเดินกลับไปก่อนไป เดินกลับไปก่อนเลย
ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอนิมนต์พระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับ ของ เพื่อความจะ แก่ ซึ่งมีคุณบิดามารดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาล สาธุ อ้าวทีนี้วาง พระจะจับแต่โต๊ะ อ้าววางวางเลยวางให้ชิด พ่อเอกจับทุกอย่างจับยกยกยก จับจับ จับ เอาไม่หน่อยวาง วางวางวาง รับมาไม่หน่อยไม่หน่อยรับจากลูกๆมารับจากมารับมารับมา รับมาเลื่อนมาใส่ตรงช่องว่างของโต๊ะ
ของหวานเอาไว้ก่อนครับของหวานกับผลไม้เอาไว้ก่อนก็ได้ ถวายที่หลังก็ได้ถวายอีกรอบก็ได้ของหวานกับผลไม้
เอาเลยลูก เอา ระวัง สาธุ อ้าวเดี๋ยวพระฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวพระจะ สวดกรวดน้ำให้พรค่อยรับพรจากพระตอนนี้พวกโยมถวายพระเสร็จแล้วพระจะดำเนินการฉันนิมนต์ ฉันได้เลยด้วยยาถา
เอาไป
ดีๆกันหนังนี้เลยครับ อยู่กับแม่ใหญ่
มีอยู่ มันหลากมากกว่าด้วยมานั่งมันเดี๋ยวมานั่งต่อจาก ไปจ้ะ นี่ผลไม้
แมนไปไหนเอาของเขาก่อนเนาะ
พาบ่คือเจ้าเห็นบ่ข่อยพาแบบนั้นข่อยกินง่าย นั่น พาไป พาทั้งยาวพาทั้งขว
เดี๋ยว
อยู่นั่นแหละเนาะ อยู่นี่แหละเนาะ เอออยู่นี่แหละเนาะเนาะ นะอยู่นี่ก่อนนะ
เฮียบ่แม่นหยังดอกมันเฮีย ข่อยกัน แม่คนอันนี้มันสั่ง ของข่อยในข่อยในของข่อยในอ่อนแต่ว่าที่นี่ก็เป็น ข่อยเอาปุ๋ยใส่
อันนี้มันมีไหน มันหวานหลายกิโลล่ะ เป็นซีโอ ย่างมาใส่ ไข่ใส่
นี่
นี่
สามขวด
บ้าสวยน้อย เขา
มีผาหมอนหวานไหลถูกสูงก็เสร็จติด
ใช่ น้ำจิ้มไม่ตู้เย็นบ่มันโทรมาเมื่อไหร่รักหนึ่ง
เละเละเละ มาเร็วเนาะไปเร็วไป
เออรองเท้า
อยู่นี่ก่อนนะอยู่กับแม่ใหญ่เนาะเนาะเดี๋ยวก็ไปเที่ยว
โอ้โห
เนาะ อยู่นั่นก่อน ฝากแม่ใหญ่ไว้ก่อนครับก็ อยู่นั่นก่อน อยู่นั่นก่อน น้องล่ะ ฮะ น้องล่ะ ไปที่เตี๋ยวไหนกันไม่ได้นะ นะปีดีๆก็ไปเตี๋ยวไหนไม่ได้น้องก็ไปเตี๋ยวไหนไม่ได้ นะครับ นี่ก็ชวนปลาก็จันเป็นนะครับผมนะ หลวงพ่อก็จันเป็นอยู่นะครับผมเอาครับผมเดี๋ยวเสียงดังไม่ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe แจ้ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับไว้ด้วยนะครับ ยุ่งยุ่งหวาวุ่นนิดนึงครับผม คนก็เยอะ แก๊งสี่ข้าวาวุ่นนี่ก็เยอะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม